ที่บ้านนะครับ
ครับขอภาษาบ้านเราเลยนะครับผมได้ไหมครับ
ครับ
ตอนนั้นผมฟังไม่รู้เรื่องครับ ไม่คิดจะมาทางนี้บ้างเลยครับ
นะฮะนี่นะไม่ธรรมดานะสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่เมืองสำไรซอ
อ่า
สมมละออกระดอทมนะครับ
ฮะ อะไรนะครับ
เอามาเอาไม่ใช่อันนี้ของคุณตอนนี้
อะไรแว่วๆทมๆนะครับ ไปแล้วครับใช้เวลาได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ
นะฮะช้างช้าง
ช้างช้างนะครับ
นะดูกันเอาเองแล้วกันนะครับ
เป็นหนึ่งในทีมเป็นอันดับที่ห้าของประเทศเลยดีกว่าว่างานนะครับ
ที่ห้าของประเทศไม่ธรรมดานะครับ
ครับไม่ธรรมดาครับคนทำก็หล่อทุกคนนะครับ
นะฮะดูจากครูอาจารย์ติมสาที่นั่งบรรยายอยู่ตอนนี้ก็หน้าตาดีนะครับแต่งตัวเข้ากับหน้าตาด้วย
ครับ อ่า นะ คนคนที่ไปเชียร์วันนั้นก็หล่อเหมือนกันนะครับของตัวเองตกรอบก็เชียร์คนอื่นไปนะครับนะ
นะครับ ครับ
ไม่ต้องมายิ้มคอนเน็กไม่ติดทั้งคู่แล้ววันนั้น นะครับก็เดี๋ยวจะต้องงดใช้เสียงนะครับเพราะว่าถึงตัวแรกแล้วนะครับเราก็คุยพากกันต่อนะหลังใหม่
ในคู่ที่สามครับเป็นการพบกัน ระหว่างทีมแม่กองสปอร์ตครับกับเรสซิ่งสมุทรสงครามครับพบกับทางด้านของทีม แอล ซี ซีบางกระเจ้าเรสซิ่งอุตรดิตถ์นะครับ แต่ถ้ารอดก็คือร่วง <laughs>
ตอนนี้นักกีฬาก็เตรียมตัว มาถูกนะครับสำหรับ ส่งขึ้นให้หรือไม่นะครับ เพื่อที่จะได้ส่งสู่ที่นะครับ